โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนทั่วโลกและมีแนวโน้มสูงขึ้นทุกปี เมื่อไขมันไปเกาะตามผนังหลอดเลือดและตีบถึงระดับหนึ่ง ไขมันอาจแตกและเกิดลิ่มเลือดไปอุดตันหลอดเลือด หากคุณหายใจไม่เต็มอิ่ม เหนื่อยง่าย แน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก หรืออาจเจ็บไปถึงต้นคอ หัวไหล่ คุณต้องตื่นตัวในการดูแลรักษาแล้ว แล้วถ้าคุณไม่มีอาการใดๆ คุณยิ่งต้องป้องกันดูแลแต่เนิ่นๆ เพราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันไม่แสดงอาการ หลอดเลือดหัวใจคือหลอดเลือดของชีวิต ปกป้องชีวิตเริ่มต้นจากการดูแลความสะอาดของหลอดเลือด ด้วยความห่วงใยจากเอินเวย์ดูแลสุขภาพและความสะอาดของหลอดเลือดของคุณด้วยต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สี่ร้อย ปี ดูแลสุขภาพหลอดเลือดของคนไทยมานานกว่า สิบเก้า ปี เรื่องหลอดเลือด เอินเวย์เชี่ยวชาญค่ะ ปรึกษาแพทย์จีนและเภสัชกรเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า